สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่ ปริมาตรของพีระมิดนะคะ ปริมาตรของพีระมิด ปริมาตรหมายถึงความจุนะคะ ความจุของพีระมิดเป็นยังไงนะคะ นักเรียนมาดู นักเรียนลองดูกรณีนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าสร้างพีระมิดฐานเปิด นะคะฐานเปิดนะก็คือตรงนี้เปิดนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือสร้างปริซึมที่มีพื้นที่ฐาน เท่ากันและมีความสูงเท่ากันกับพีระมิดในข้อหนึ่งนั่นหมายความว่าฐานตรงนี้เท่ากัน เท่ากัน แล้วก็ความสูงตรงนี้เท่ากัน นะ พื้นที่ฐานและความสูงเท่ากันนะคะแล้วก็ขั้นที่3เนี่ยเอาตวงทรายใส่พีระมิดเทใส่ปริซึมก็คือเอาทรายใส่ให้เต็มพีระมิดเสร็จแล้วก็ไปเทใส่ปริซึม นะ จะเห็นว่า นะต้องเททรายเข้าไปเนี่ยถึง3พีระมิดนะถึงจะเต็มปริซึมพอดี ถึงจะเต็มปริซึมพอดีนั่นหมายความว่า ปริมาตรของ ปริซึม จะ มีขนาดเป็น 3 เท่าของปริมาตรของพีระมิด นะ3เท่าของปริมาตรของพีระมิดที่มีฐาน นะคะมีฐานและความสูง เท่ากัน นะที่มีฐานและความสูงเท่ากัน นั่นหมายถึงว่า พีระมิด1อันนะ1พีระมิดเนี่ยจะมีขนาดเป็น1ใน3ของปริมาตรของปริซึม นะมีขนาดเป็น1ใน3ของปริมาตรของปริซึมซึ่ง สูตรในการหาปริมาตรของปริซึมนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะใช้พื้นที่ฐานคูณสูงเนี่ยอย่างเงี้ยกว้างคูณยาว คูณสูงถ้าเป็นปริซึมนี้นะคะ ถ้าเป็นทรงนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูกว้างคูณยาวก็คือ พื้นที่ฐานแล้วก็คูณสูงนั่นเองเนี่ย เพราะฉะนั้น สูตรที่ใช้ในการหาปริมาตรของพีระมิดคือพื้นที่ฐานคูณสูงเนื่องจากว่าใช้คำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย นั่นหมายความว่า ฐานมันมีหลายรูปนะคะฐานมันมีหลายรูปทรงอาจจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม นะขึ้นอยู่กับรูปฐานนะคะแล้วก็คูณสูงตรงสูงตรงก็คือสูงของพีระมิด นะคะ ซึ่งเท่ากับสูงของ ปริซึมนั่นเอง นะคะทีนี้ ปริมาตรของพีระมิดก็เลยเป็น1ใน3นะ1ใน3ของปริมาตรของปริซึม นะสรุปก็คือว่าปริมาตรของพีระมิดคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเอง นะคะทีนี้เราก็ไปดู ตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างเขาบอกว่านะตัวอย่างที่1เขาบอกว่าจงหาปริมาตรของพีระมิดที่มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะซึ่งยาวด้านละ14พีระมิดสูง24นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฐานยาวด้านละ14ส่วนสูงของพีระมิดก็คือสูงตรงนี่ค่ะคือ24นะคือ24ทีนี้หลักๆของการหาปริมาตรของพีระมิดก็คืออะไรคะ หลักๆของการหาปริมาตรคือ นักเรียนต้องหาพื้นที่ฐานแล้วมาคูณกับสูงตรงซึ่งแปลว่านักเรียนต้องรู้ว่าสูงตรงคืออะไร พื้นที่ฐานหาได้ไหม นะคะนักเรียนต้องมาดู เนื่องจากฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาบอกความยาวด้านของฐานมาแปลว่าเราหาพื้นที่ฐานได้ถูกไหมคะ บอกสูงตรงมา บอกมาครบเลยแสดงว่าข้อนี้เราสามารถแทนค่าในสูตรการหาปริมาตรได้เลยนะคะเพราะนั้น จาก นะปริมาตร ของ พีระมิด เท่ากับเศษ1/3คูณ พื้นที่ฐาน คูณ สูงนะคะ ก็เท่ากับ1/3คูณฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนะคะ สูงตรงในที่นี้คือ24นะโจทย์บอกมาเพราะนั้นมันก็คือ1/3คูณ ด้านยาวด้านละ14นะด้านของ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ14สูงตรงก็คือ24พอแทนค่าเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ นะคะ หาผลลัพธ์ได้เลย3 1 3 3 8 24เนาะมันก็จะได้เป็น14คูณ14คูณ8นะคะผลลัพธ์ก็คือ 1,568 นะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ปริมาตรของพีระมิดก็คือ 1,568 ปริมาตรตอบเป็นลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะตามโจทย์เลยหน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่านี้นะคะ ตอบเลย ต่อไปนักเรียนไปดูตัวอย่างที่2ต่อนะคะตัวอย่างที่2เนี่ย เขาบอกว่า นะตัวอย่างที่2นะคะ จงหาปริมาตรของพีระมิดนะหาปริมาตรของพีระมิด ตรงฐานสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า นะฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะยาวด้านละ10นิ้วนะ10นิ้วยาวทุกด้าน10นิ้วหมดนะคะ สูงตรง15บอกสูงตรงมา สูงตรง 15บอกมาครบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาปริมาตรเนื่องจากสูตรการหาปริมาตรคือ เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงถูกไหมคะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าซึ่ง สามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ามันสามารถใช้สูตรในการหาได้นะมีสูตรในการหาถ้ารู้ความยาวด้านซึ่งโจทย์ก็บอกมา เพราะนั้นสามารถหาพื้นที่ฐานได้นะคะ ส่วนสูงตรง นะสูงในที่นี้คือสูงตรงนะสูงตรงก็บอกมาแล้วเพราะนั้นสามารถแทนค่า ในสูตรการหาปริมาตรได้เลยนะคะ เราก็เขียนสูตรก่อนนะคะจาก ปริมาตรของ พีระมิด เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณ สูง สูงในที่นี้คือสูงตรงนะสูงตรงกับสูงเฉยๆในอันเดียวกันเนาะ แต่ถ้าเป็นสูงเอียงเขาต้องระบุชัดเจนว่าคือสูงเอียงนะ ต่อไปสูงเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าใช้สูตร รูท3ส่วน4คูณ ด้านกำลังสอง นะคะคูณสูงสูงนี้ก็ กลายเป็นเศษ1ส่วน3คูณ เรียน ขออนุญาตนะคะครูเขียนตัวใหญ่ไปหน่อยเว้นบรรทัดนิดนึง อ่ะ เป็น เศษ1ส่วน3คูณ รูท3ส่วน4คูณด้านกำลังสองซึ่งด้านในที่เนี้ย ยาวด้านละ10ถูกไหมคะเนี่ยด้านละ10โจทย์บอกมา ก็ยกกำลังสองก็เป็น10คูณ10เนาะ แล้วก็คูณสูงตรงสูงตรงก็โจทย์บอกมาคือ15ก็เขียนไปนะคะแทนไป เสร็จแล้วอะไรตัดกันได้เราก็ตัดนะคะ3 1เป็น3 3 5 15อ่ะตัดละ ต่อไป2ตัด2 2เป็น4 2 5เป็น10ตัดได้อีกนะคะ2 1 2 2 5 10เพราะนั้น ก็จะได้เป็น เหลือ5คูณ5คูณ5แล้วก็คูณรูท3นะตัวส่วนเป็น1ก็ไม่ต้องเขียนแล้ว5คูณ5คูณ5ก็ได้125คูณรูท3ก็เป็น125รูท3นะ ตอบ125รูท3ตอบเท่านี้เลยนะคะ ถ้าจะตอบเป็นค่าประมาณต้อง แทนค่ารูท3เป็นทศนิยมก็คือประมาณรูท3นะประมาณ 1.732 เนี่ยเรียนก็แทนแล้วก็คูณด้วย125ก็จะได้ค่าประมาณเป็นทศนิยมออกมานะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ลูกบาศก์ อุ้ยลูกบาศก์นิ้วขอโทษนักเรียนหน่วยเป็นนิ้วนะคะ ลูกบาศก์นิ้ว เพราะนั้นก็ตอบเท่านี้นะคะ ข้อนี้ปริมาตรของพีระมิดนี้ก็คือ 125 รูท 3 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะต่อไปไปดูตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3เขาบอกว่าจงหาปริมาตรของพีระมิด ตรงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีฐานยาวด้านละ18บอกความยาวฐานมาแปลว่าหาพื้นที่ฐานได้เนาะ บอกสูงเอียงมานะสูงเอียงคือ ตรงนี้โทษทีสูงเอียงคือตรงนี้ สูงเอียงคือ41บอกมาแต่ไม่ได้บอกสูงตรงมานะ สูงตรงเขาไม่ได้บอกมา ซึ่งถ้าเราจะหาปริมาตรได้เราต้องรู้สูงตรงถูกไหมคะ เราต้องไปหาสูงตรงก่อนในข้อนี้จากรูปนะนักเรียนจะเห็นว่า ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ ซึ่งสูงเอียงตรงนี้41ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ18จากณจุด ที่สูงตรงมันตั้งฉากก็เป็นจุดกึ่งกลางฐาน มาถึงสูงเอียงตรงเนี้ยก็คือครึ่งหนึ่งของ ความยาวด้านของ18นะก็คือ9นะตรงนี้เป็น9เนาะแปลว่าด้านนี้9ด้านนี้41รู้ความยาวของ2ด้านหาด้านที่3ได้คือหา h ได้นะ ในที่นี้สูงตรงครูใช้ตัว h เป็นตัวแทนนะ เป็นตัวแปรที่แทนสูงตรงเพราะนั้นเราก็ไปหาสูงตรงก่อนนะก่อนจะหาปริมาตร จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ครูให้ชื่อว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก A B C เนาะ A B C จะได้ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง C คือด้านตรงข้ามมุมฉากคือ41นะ41กำลังสองเท่ากับ A กับ B คือด้านประกอบมุมฉากประกอบกันมุมฉากก็คือ h กำลังสองh กับ9นะก็ต้องเป็น9กำลังสองบวก h กำลังสองหรือ h กำลังสองบวก9กำลังสองก็ได้ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่มันสลับที่ได้เนาะ เพราะนั้น h กำลังสองก็เท่ากับ41กำลังสองลบ9กำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้น h กำลังสองก็คือ41ลบ9กูใช้ผลต่างกำลังสองนักเรียน41ลบ9คูณ41บวก9ครูใช้ผลต่างกำลังสองคือ หน้าลบหลัง คูณหน้า บวกหลัง นะมาจากหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนี่มาจากตัวนี้นะ หน้าคือ41หลังคือ9เนาะ เพราะนั้น h กำลังสอง ก็เท่ากับ h กำลังสองก็เท่ากับเดี๋ยวไม่พอ ขอโทษครูต่อตรงนี้แล้วกัน ก็ 41 ลบบวก 9 ก็เหลือ เท่าไหร่คะ 32 เนาะ ต่อไป 41 บวก 9 ก็เป็น 50 พอดี ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย โทษทีไม่ใช่บวกนักเรียนคูณนะ โทษ คูณหน้าบวกหลังคูณ 50 นะคะ ก็เป็น 0 1 ตัว เขียนไว้ก่อนเลย 0 1 ตัว อันนี้ 5 คูณ 35 50 คูณ 30 เป็น 15 เป็น 1,500 เนาะ ต่อไป 50 อย่างนี้ เดี๋ยวคิดอย่างนี้เดี๋ยวงงนักเรียน เอางี้ 0 ออกก่อน <laughs> เอา 50 คูณ 30 3 5 15 นะ 0 2 ตัวนะ 30 กับ 50 นะคะ ต่อไปเอา 50 คูณ 2 50 คูณ 2 ก็เป็น 100 ถูกไหมคะ ก็บวกกันได้ 1,600 อันนี้วิธีคิดในใจเนาะ คิดในใจคร่าวๆแบบนี้ ถ้าไม่ตั้งทดเลขเนาะ เพราะนั้น h กำลังสองเท่ากับ 1,600 เพราะนั้นอะไรเอ่ยยกกำลังสองได้ 1,600 ก็คือ 40 นั่นเองนะ เพราะ 4 4 16 นะ 0 2 ตัว 40 คูณ 40 เนาะ เพราะนั้นได้ h เป็น 40 หรือสูงตรงเป็น 40 เพราะนั้นเมื่อรู้แล้วสูงตรงเท่าไหร่นะ แล้วก็รู้ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นฐานได้แล้ว ก็สามารถที่จะหาปริมาตรได้นะคะ เราก็ไปหาเลยนะ จาก ปริมาตร ของพีระมิด เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูง เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้ด้านคูณด้านเนาะ คูณสูงสูงในที่นี้หามาแล้วคือ40นะคะ ก็เป็น1ส่วน3คูณ ด้านยาวด้านละ18 18คูณ18นะ แล้วก็คูณ40อะไรตัดได้เราตัดนะ3 1เป็น3 3 6 18จะได้คิดเลขน้อยๆเนาะ ก็ได้เท่ากับ6คูณ18คูณ40เนาะตัวส่วน เป็น1แล้วไม่เขียนแล้วนะก็เป็น6คูณ18คูณ40ผลลัพธ์ที่ได้คือ เท่ากับ 4,320 นะคะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 4,320 หน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ เขียนย่อได้ไหมลูกบาศก์ ลูกบาศก์ หน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ เพราะนั้นก็ได้คำตอบ ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก็ตอบเท่านี้นะข้อนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะหวังว่านักเรียนก็น่าจะ พอเข้าใจเนาะ นะเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวถามในชั้นเรียนต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ